สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาจัดโปรให้นะคะ เป็นงานมีดบ้องนะ จะมีแค่สี่เล่มนะคะ ชุดนี้วันนี้ ก็จะเป็นงานมีดม้งทั้งหมดเลยนะคะ เหล็ก
โอ้
S50C นะคะพี่ๆจ๋าสเปคเล่มแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่กว้าง 2 นิ้วนะคะ ยาว 9 นิ้วครึ่ง สันก็จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ เล่มละ 450 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ เล่มนี้นะคะ 450 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่ 2 กว้าง 2 นิ้วนะคะ ยาว 10 นิ้วครึ่ง สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ อันนี้เล่มที่ 2 นะคะ ยาว 10 นิ้วครึ่งนะคะ 450 บาทนะคะพี่จ๋า S50C นะคะ เล่มที่ 3 กว้าง 2 นิ้ว 1 หุ่นนะคะ ยาว 10 นิ้วสันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่ 4 2 นิ้ว 1 หุ่นค่ะ ยาว 10 นิ้วครึ่งสันอยู่ที่ 6 มิลนะคะ S50C นะคะ 4 เล่มนะคะ ราคาอยู่ที่ 450 บาทจะส่งฟรีนะคะ พี่ๆจ๋าใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ 0840872625 นะคะ แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยค่ะพี่ขา Facebook นะคะ มีดอาจารย์ปู่นะคะ หนูฝากไปกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะพี่ๆวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ